สวัสดีครับ เจอกับผมเช่นเคยครับผมกับผมชัยเลสซิ่งครับ ทางช่องเต้นมักมอไซค์ครับ วันนี้จะมารีวิว การ เปลี่ยน ไดสตาร์ทครับ เป็นของ ซูซูกิครับสเต็ปครับ รุ่นนี้จะไม่ค่อยมีใช้งานครับนานๆจะเจอทีครับ เช็คดูแล้วก็คือ น่าจะเป็นที่ไดสตาร์ทครับไดสตาร์ทน่าจะพังครับผม ก็ ที่เช็คดูก็เพราะว่า เรา เปิดสวิตช์กุญแจแล้วกดสตาร์ทแล้ว ขีด กดสวิตช์สตาร์ทครับกำเบรกแล้วกดสวิตช์สตาร์ทมันดังก็แป๊ะก็แป๊ะครับ ก็คือรีเลย์รีเลย์สตาร์ทมันทำงานครับแต่ว่า ไดมันไม่ทำงานครับผม ก็น่าจะเป็นที่ ไดสตาร์ทตัวนี้ครับตัวที่เห็นอยู่เนี่ย ค่อนข้างจะ พังครับค่อนข้างจะชัวร์ครับผม เชิญรับชมครับผมเพราะตอนนี้ก็ยังไม่ได้ถอดออกมา ก็แค่ถอดนี่ ฝาครอบข้างครับคือผมไม่ได้ถอดเบาะครับ ไม่ได้ถอดเบาะไม่ได้ถอดดูเบาะครับผมถอดฝาครอบข้างครับมันมันก็สามารถที่จะ เปลี่ยนถอดเปลี่ยนได้แล้วครับผม ก็ขอเชิญรับชมครับผม นี่เป็นครั้งแรกครับผมที่ผมได้เปลี่ยน ไดสตาร์ทของ Suzuki Step หนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับผม บางทำมานานก็จริงครับแต่ไม่เคยได้เปลี่ยนครับ ทำรถมาเกือบสามสิบปีครับแต่ว่า ไม่เคยได้เปลี่ยนตัวนี้ครับ ก็มาดูว่า ก็ไม่รู้ว่าเขาเวลาถอดเนี่ยเขาถอด กันตรงไหนมันถึงจะง่ายครับผม แต่ว่ายางนี้ก็ขาดครับผมก็เลย เปื่อยหมดแล้วครับก็จำเป็นต้องทิ้งครับ ก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับว่า ทำมันจะยากจะง่ายแค่ไหนครับผม ตัวนี้เป็นยางครับ มันน่าจะงัดออกได้ครับ โอ้เป็นยางเป็นยางล่างครับแต่ข้างบนเป็นเหล็กครับ ข้างยนต์เป็นบนเป็นพลาสติกแข็งครับ ข้างล่างเป็นเหล็กครับพองัดแตกเลยครับก็แต่เขาไม่เสียหายครับผม ไม่เสียหายเท่าไหร่ครับ เราต้องงัดข้างล่างครับพอดีผมมางัดข้างบนครับ นี่มันเป็นความผิดพลาดครับผม เราต้องถอดท่อยางตัวนี้ออกครับ เพราะว่าถ้าไม่ถอดตัวนี้ท่อยางตัวนี้ก็ มันจะถอย เออ มันจะถอยไอ้ไดสตาร์ทออกมาไม่ได้ครับ ตอนนี้คือติดครับทำยังไงถึงจะออกทีนี้ ว่าครับ ก็เป็นครั้งแรกครับโอ้ ยากครับไม่ออกครับ เพราะว่าข้างข้างข้างในก็เป็น ก็ล็อกตายเหมือนกันครับ ข้างล่างข้างนอกก็ล็อกตาย ข้างในก็ล็อกตายครับ ข้างบนก็ล็อกตาย ข้างล่างก็ล็อกตายครับก็คือสรุปแล้วคือถอดไม่ได้ครับผม ก็จะลองดูครับว่ามันจะขยับออกมาแล้วมันจะ ขยับขึ้นได้ไหมครับ ต้องคอออกมานิดนึงก่อนครับแล้วค่อยมารู้ว่ามันจะเผยขึ้นมาได้หรือเปล่าครับ พอออกมาแล้วมันยกขึ้นได้ครับ อ่านี่ครับ ก็ถือว่า ถอดถอดได้ง่ายครับถือว่าไม่ยากจนเกินไปครับไม่ได้รื้อเยอะครับ ที่ได้รื้อเยอะก็คือ นี่ครับ ฝาฝาครอบคลัตช์ครับผม ฝาครอบฝั่ง ฝั่งสายพานครับได้ต้องได้รื้อเยอะครับ เพราะมีแหวนล็อกครับ ลองบางครับอันนี้ไม่บางครับผม เพราะมันหมุนตามครับ ก็คือถอดออกมาแล้วเขาเรียบร้อยแล้วครับ ค่อนข้างจะถอดยากนิดนึงครับ จะอยู่แบบนี้ครับ จะอยู่แบบนี้ครับ ถอดออกมาครับ แล้วเราก็ ลองเทสดูครับว่าอะไรตัวเนี้ย มันเสียจริงหรือเปล่าครับจะลองเทสให้ดูครับ ก็มา test test ดูไดที่ว่ามันเสียครับผม ด้วยการ test ง่ายๆครับผม test กับแบตเตอรี่ครับ เอาขั้ว ขั้วลบจี้กับโครงครับ จี้กับตัวไดครับผม แล้วก็ เอาขั้วบวกจี้อย่างนี้ครับ บังหรือเปล่าครับอ่ามันบังถ้าบังก็จะ หันให้ดูครับ ลองดูครับ ดูครับ ไม่ขยับเลยครับ ไม่ทำงานนะครับปกติมันต้องทำงานครับ ไปดูตัวใหม่ครับผม คอยดูตัวใหม่ว่ามันจะทำงานไหมครับ ตัวเก่าก็คือ ตัวเก่าที่เปลี่ยนออกมาก็ ไม่ทำงานนะครับ เราดูก็มันเราดูตัวใหม่ครับผมว่ามันจะ เป็นไงครับ เช็คก่อนก่อนที่จะใส่เข้าไปครับ เพราะว่าถ้าใส่เข้าไปแล้ว ไม่ไม่ติดมันก็จะอ่าจะเป็นเรื่องใหญ่ครับจะทำให้ต้องรื้อเข้ารื้อออกเยอะครับ ไปดูครับ ไปดูว่า จะทำงานหรือเปล่าครับ ไหนนะครับทำงานนะครับ นี่ครับทำงานนะครับ สรุปแล้วก็คือ แบตเตอรี่พังแน่นอนครับผม ก็ใส่เข้าไปได้ครับประกอบคืนเข้าไปได้ครับผม คราวนี้ก็จะประกอบกลับครับ ใส่เข้าไปเหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมตอนที่เราถอดออกมาครับผม เราถอดยังตอนไหนเราถอดแบบไหนแล้วก็ใส่กลับเข้าไปอย่างนั้นครับ พอดี อันนี้มันพังครับ ยางครับยางขอบมันพังแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกครับ ใส่เข้าไปมันก็ไม่โดนไม่โดนโครงอยู่แล้วครับไม่เป็นไรครับ ก็ไม่รู้ว่าเขายากเขาง่ายแค่ไหนครับ อ๋อ มียางมาอะไรมาพร้อมครับ โอลิงไม่ต้องเปลี่ยนครับ บังหรือเปล่าครับ ก็จะส่องดูครับ อ่า เข้าไปแล้วครับ ก็เข้าไม่ยากครับ เข้าง่ายครับ ก็แต่ก็รื้อเยอะพอสมควรครับ รื้อเยอะก็คือรื้อฝั่ง ฝาครอบ ฝั่งสายพานครับผม ใส่เข้าไปแล้วก็ ตอนนี้ก็จะสตาร์ทให้ดูได้เลยครับว่า มัน ใช้ได้ไหมครับ แน่นเลยครับ ขยับสาย เพิ่มขยับสายเพิ่มไม่ให้มันโดน อ่าโค้งครับผม ไม่ให้โดนเนี่ยครับโค้ง ไม่งั้นมันจะช็อตครับเวลาเราสตาร์ท แล้วก็สตาร์ทแล้วครับ อ่าเรียบร้อยครับสตาร์ทได้เรียบร้อยครับผม ลองอีกทีครับ เรียบร้อยครับ ก็เป็นอัน เสร็จสิ้นการ วิธีการเปลี่ยน ไดสตาร์ทของ ซูซูกิสเต็ปครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่เข้ามารับชมครับ ใครที่รับชมแล้วเห็นว่า มีประโยชน์ครับถูกใจก็ขอกำลังใจด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณที่ไม่กดข้ามโฆษณาครับผม สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ